นี่ไม่เหรอพี่
เทอมิ
ตูลืมกุญแจรถ
5,000 ว่า
5,000ครับ
ของปลอมเหรอ
ของแท้ดิพี่
นี่เหรอพูดเล่นน่ะ
เทอมิอ้าวจริงๆ
เทอมิโนนิเลยอ่ะ
รถเขาไว้ติดดูคติพี่ นี่ครับถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาเที่ยว ดอนหอยหลอด ที่ร้านครัวโสภานะครับ ให้ดูบรรยากาศครับอันนี้พ่อหลวงครับ นี่ท่านประธาน
คนแรกผมงงเลยครับ
มาคนสุดท้ายนะครับเขารอกันอยู่คนนี้
ทีหลังต้องออกกฎนะใครมาสายเกิน1 นาทีก็นาทีละ5 บาท
ตอนแรกผมจะไม่มาแล้ว แล้วดื้อกันเหลือเกินเลยต้องมา
เจ้าที่โทรหาผมก่อน15 นาทีเดี๋ยวต้อง ประเทศ
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ใส่กระสุนไว้เต็มไหม
ลมลื่นมากนะครับ เรามาสูดกิน มีหมาทะเลด้วยนะครับ
หมาทะเล
<laughs> ดุด้วยจะดุด้วย ต้อนรับแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมืด บรรยากาศป่าชายเลนนะครับ หิวแล้ว กินข้าวกันก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อ
กินข้าวนะครับ
ไม่ได้โทรต่อ
โอเคครับ